ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Anime Hunter นะครับผมนะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในช่อง TaNueng_TV นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็กดไลค์ด้วยนะครับ กดติดตามให้พี่ด้วยเนาะ เดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะมาตามคอมเมนต์นี้นะครับผมนะที่บอกว่าสอนวิธีการปลดล็อกนะครับผม ไอ้พวกของใส่อะไรพวกนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยววันนี้พี่จะรวบบอกวิธีการเปิดไข่ไวด้วยนะครับ เปิดไข่หลายฟองด้วยเนาะแล้วก็ หลายอย่างนะครับผมเพื่อไม่ให้คลิปมันสั้นเกินไปนะครับผมนะโอเค อย่างแรกเลยนะครับผมวิธีการปลดล็อกนะครับผมนะก็คือตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับวิธีการปลดล็อกนะครับให้ใส่ดาบคู่นะครับใส่ accessory 3 อันนะครับผมนะซึ่งตอนนี้ ระบบเกมอ่ะมันมีแบบนี้ฮะคือวิธีการใส่ดาบคู่นะครับผมก็เราต้องซื้อจาก ตัวอีเวนต์นะครับผมนะซึ่งมันขายอยู่ประมาณ 2,000 นะครับ 2,000 gem นะครับผม gem สีแดงนะครับมันหาได้จาก ด่านอีเวนต์นะครับที่เราไปตีพวกโบลี่อะไรพวกนี้นะครับผมนะแล้วก็ไอตัวนี้จะใส่ accessory เป็นชุดเกราะนะครับผมได้ 1 อันเนาะตัวนี้นะครับผม ถามว่าชุดเกราะเป็นยังไงก็นี่ฮะมันจะเป็นรูปชุดเกราะนะครับส่วนดาบก็จะใส่ได้เพิ่มมาอีกช่องหนึ่งนะครับผมนะส่วนผ้าคลุมนะครับที่มันเป็นรูปผ้าคลุมนะครับให้เราหาได้จากด่านวันพีซนะครับผมนะนี่เลยนะครับ สำหรับคนที่มี game pass ก็สามารถกดแบบนี้ที่ร้านเพชรได้เลยนะครับแบบนี้กดแบบเห็นไหมกดซื้อได้เลยนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่มี game pass นะครับก็วิ่งมาเนาะ ตรงนี้นะครับมันจะเป็นบ้านนะครับมันจะเป็นบ้านสีแดงเนาะแล้วก็จะเขียน ภาษาอังกฤษไว้นะครับให้เราเดินตรงมาเนาะแล้วก็กดซื้อนะครับผ้าคลุมนะครับ ถามว่าเพชร drop จากไหนเพชร drop จาก dungeon นะครับผมนะ dungeon easy medium นะครับผม raid ไม่ drop นะครับโอเคแล้วก็วิธีการเปิดไฟเปิดไข่เปิดไฟอะไรล่ะ โอเควิธีการเปิดไข่นะครับ นี่เลยนะครับเนี่ยโอเค medium มาพอดีเลยเดี๋ยวพี่ไปลงให้ดูนะครับว่าเพชร drop จากในนี้จริงๆหรือเปล่านะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับพี่จะมาเปิดดราก้อนบอลให้ดูเนาะเพราะว่าพี่ฟาร์มไว้200-300 อันนะครับผมนะประมาณนั้นเลยนะครับเดี๋ยวมาสุ่มให้ดูกันในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอฟาร์ม dungeon ก่อนเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปิดน้ำยา drop น้ำยา drop มีหรือเปล่า ไม่มีเดี๋ยวขอใส่ accessory เป็น นี้นะครับแล้วก็ใส่อวตารเป็นตัวโบลี่นะครับ โบลี่ดีไหม เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน โอเคมา ไปกันเลยครับ เห็นปะเพชรก็จะ drop จากตรงนี้นะครับนี่เลยนี่เห็นปะเพชรสีฟ้านะครับ drop จาก medium นะครับแล้วก็ easy นะครับเราก็วิ่ง วิ่งตีนะครับผม ฟาร์มไปสักแป๊บหนึ่งก็น่าจะได้ครบกันหมดแล้วแหละส่วนเรื่องดราก้อนบอลเนี่ยอันนี้อยู่ที่ดวงฮะ พี่เล่นมาขนาดนี้ก็ยังไม่ได้ของแบบไม่ตุง mythic เลยนะ legend ก็กระอักเลือดแล้วนะครับ แล้วของใน dungeon เนี่ยก็ยังไม่ได้ระดับ legend เหมือนกันนะครับนะงอมมากนะครับ โอเคเนี่ยเลยเดี๋ยวพี่ตีให้ดูเลยนะครับแบบ pure ๆเลยไหนๆก็มาแล้วเนาะ เห็นไหมมันก็จะ drop นะครับเป็นเพชรเนาะเพชรสีฟ้านะครับแล้วเดี๋ยวพี่จะพาไปดูจุดเพชรสีแดงด้วยเลยนะครับผมนะ โอเค ไปกันต่อ ประตูมันอย่างกับเขาวงกต แบบลึกลับซับซ้อน เอ้ยโอ้โหฝั่งโน้นยังไม่ได้ตีด้วย เดี๋ยวขออนุญาตวิ่งตีสักครู่หนึ่งนะครับ เนี่ยเห็นปะประตูมันค่อนข้างที่จะ ซับซ้อนนะครับ นี่เลยนะครับเห็นปะมันก็จะ drop เรื่อยๆนะครับสำหรับเพชรเนาะ อีก4ตัว1ตัว2ตัว3ตัว อ๋อบอสโอเค โอเคหลังจากเราตีบอสเสร็จนะครับผมมันก็จะ drop มาเนาะส่วนไอตัวเพชรแดงนะครับ นี่เลยนะเพชรแดงนะครับผม เพชรแดงเนี่ยเราสามารถมาตรงร้านค้าตรงนี้นะครับผมซึ่งเราสามารถกด teleport มาได้เลยเนาะแล้วก็จุดที่พี่แนะนำที่ให้ฟาร์มจริงๆก็จะเป็นจุดนี้นะครับ จุดนี้เลยนะครับเนี่ยเห็นปะไอ้พวกเนี้ยมันก็จะ drop เพชรแดงนะครับเห็นปะเนี่ยเพชรแดง 5% เพชรแดง 30% นะครับผมก็สามารถมาฟาร์มมายืน AFK ฟาร์มตรงนี้แล้วก็ฟาร์ม Battle Pass ไปด้วยเลยทีเดียวนะครับจะคุ้มกว่าเนาะโอเค สำหรับการเปิดไข่หลายฟองนะครับผมนะนี่เลยนะครับ ตอนนี้คือพี่สามารถเปิดไข่ได้ทั้งหมด 2 4 6 7 7 ตัวนะครับ7ตัวเนี่ยซึ่งถามว่าพี่ทำได้ยังไงนะครับคือ quest นะครับเราจะได้จาก quest ตรงนี้นะครับเปิดไข่เนาะตอนนี้พี่เปิดไป 360,000 ฟองนะครับพี่จำได้ว่า 90,000 เราเปิดไป 90,000 ฟองนะครับเราจะเปิดไข่ได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ 180,000 นะครับ 80,000 กว่าๆ 190,000 ก็จะเปิดได้อีกฟองหนึ่งนะครับผมนะก็อย่าลืมมาเปิดไข่กันด้วยนะครับผมนะแล้วก็ อะไรอีกเดี๋ยววันนี้ พามาทำอะไรอีกนะครับ สักครู่หนึ่งนะ อ่ะแล้วก็ไอตัวนี้นะครับพี่ลืมบอกไปเนาะสำหรับตัวนี้นะครับตัวที่เราต้องอัพ power นะครับตัวนี้เราสามารถสุ่มทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ถามว่าปกติอะถ้าเป็นแต่ก่อนตอนที่มันยังไม่อัปเดตเข้ามามันหายนะแต่ตอนนี้ไม่หายฮะถามว่ามันไม่หายยังไงเราสามารถมาเปลี่ยนตรงกระเป๋าตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นปะเนี่ยเราก็มาเลือกได้ครับว่าเราจะเอาอันไหนอันนี้อันที่1นะครับอันนี้อันที่2เห็นปะเราก็มากดเลือกได้เลยนะครับว่าเราต้องการตัวไหนเนาะแล้วก็ อยากให้น้องๆมานั่งสุ่มหาพวกอันไอเนี่ยที่มันเป็นระดับลับเนี่ยให้ครบนะครับซึ่งพี่เปิดไปก็กระอักเลือดนะครับยังไม่ได้สักอันเลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะงอมพอสมควรหนึ่ง <laughs> โอเคส่วนใครที่จะฟาร์ม power ก็อย่าลืมมาเปลี่ยนฉายากันด้วยนะครับผมหลายคนชอบลืมนะ อย่าลืมมาเปลี่ยนฉายากันด้วยนะครับผมนะอันนี้ก็จะช่วยเรื่อง damage นะครับอันนี้ก็จะช่วยเรื่อง power นะครับแล้วก็ใส่ตัวเพิ่มเนี่ย ใส่ตัวเพิ่มมา1ตัวเนี่ยก็สามารถลง rate 50นะครับผมนะเราจะปลดล็อก1ตัวเนาะเดี๋ยวในไลฟ์เดี๋ยวพี่จะมาแบกน้องๆเองนะครับผมนะเดี๋ยวถ้าพี่ live stream นะครับก็อย่าลืมมากดติดตามพี่กันด้วยนะครับผมนะโอเคข้อมูลคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับใครที่อยากจะให้พี่ทำอะไรเกี่ยวกับคลิปแนวนี้เกมนี้นะครับหรือว่าสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ไล่ทำให้เนาะไปเจอกันครับ